เปิดภาพล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์หน้าหงอยเศร้าหลังชีวิตไม่มีเบลล่าราณี เรียกได้ว่าสะเทือนวงการและต่างทำแฟนคลับต่างผิดหวังกันทั้งประเทศเมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่าง เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณีได้ยุติความสัมพันธ์ปิดฉากรักหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกถึงเรื่องราวปิดฉากความสัมพันธ์ดังกล่าวว่ารัก เก้า ปี ของตนเองกับนางเอกสาวเบลล่าราณีถือว่ามันเป็นอะไรที่ wonderful มากดีที่สุดแล้วครับ ไม่ทำใจอะไรหรอกอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรารู้เราปรึกษากันตลอดเราคุยกันมานานครับไม่มีครับ ไม่มีมือที่สามและในเวลาต่อมาต้องบอกว่าเปลี่ยนลุคหนุ่มเซอร์เมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ตัดสินใจตัดผมโกนหนวด หลังปล่อยตัวโทรมจนเลิกเบลล่าราณีโดยล่าสุดช่างตัดผมส่วนตัวคนสนิทของเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นได้โพสต์รูปภาพล่าสุดลงบนอินสตาแกรม และยังได้โพสต์ระบุข้อความว่าเวียร์ตัดผม หลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิเช่น ฝากกอดพี่เวียด้วยค่ะพี่อ้น ฝากกอดกอดเวียด้วยค่ะ รักเวียเสมอ บอกเฮียด้วยกำลังใจมีให้เสมอรัก